รักก่อนเลย
พลิกล็อกครับ
แต่ว่าเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือรอดักแน่นอนแหละพี่ว่านะ
ใช่ ใช่ครับรอดักศอก
อืม เพราะว่ารู้ว่าสตาร์บอยเขาเป็นมวย
มวยมวยเดินเข้าหาครับ
อืมนะ เข้าทางเลย
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ถือไว้ประมาณสักอ่าครึ่งครึ่งสามล้านหกก็ประมาณสักล้านเจ็ดล้านแปดเนาะ <laughs> เอาเด่นดวงเล็กวันนี้ก็วางแผนไว้อย่างนี้อยู่แล้วเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ จะบอกว่าพลิกล็อกก็เล็กๆอ่ะ
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดต่อยอ่าไทยต่อยไม่โดนมันก็เข้าทางเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ตามแผนไหมวันนี้
ตามแผนครับ
ตามแผนไหม
ตามแผนครับ
พอมีชื่อต่อยมวยรอบคิดว่าจะเข้ามาถึงชิงไหม
ไม่ครับ ไม่คิดเลยครับ
แต่ว่าดวงดีจับฉลาก
ครับ ใช่ครับ
<laughs> จับฉลากเจอกับไอ้เจ้าตะเภาตะเภาทองที่มันหายไปนาน
ใช่ครับ
นะ โอ้โห เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ครับก็ดีใจ
เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ดีใจครับ ก็ดีใจที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ครับก็ภูมิใจอยู่ครับ
อืม
ก็หวังเล็กๆ ว่าจะเป็นแชมป์ไม่ได้ครับ
อ่า ไอเอ็งเอ็งจะหวังลึก แต่ว่าจะพูดเสียงดังนี่คนที่จะชิงกับเองอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> เป็นยังไง เนี่ยรูปร่างปากหัวตัวเลยไอ้ยเด็ดดวงเล็กจะยาวกว่าหน่อย
เออเดี๋ยวเล็กใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ถือว่าเป็นมาเหนือความคาดหมายนะในรุ่นนี้สำหรับเราทั้งคู่นะ
ก็
อืมม้ามืดของแท้เลยเนี่ย
อืมอ่ะพูดถึงเด็ดดวงเล็กหน่อยสไตล์เขาเห็นเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ต่อยากครับมวยฝีมือ
มวยฝีมือต่อยากอยู่
ครับ
เฮ้ยแต่เห็นเองพูดกับคนอื่นเองไม่ได้พูดอย่างนี้ อุ้ยขนมเลยเองบอกงี้นี่ <laughs> ยุให้มันต่อยกันก่อน คิดว่ามีโอกาสไหมซอนรัก
ก็น่ามีครับ
คือมาถึงตรงนี้แล้วมันอะไรก็ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าสักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เห็นฟอร์มของเด็ดดวงเล็กเราให้คะแนนตัวเองสักเท่าไหร่ดี
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ครับ
อีกสามสิบแบบเผื่อไว้ทำไมอ่ะทำไมไม่บอกว่าร้อยเลยล่ะ
เบื่อแล้ว
เออเผื่อ
ครับ
อ่าเขินเขินเด็ดดวงเล็กไอ้เด็ดดวงเล็กเองล่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ของเองเท่าไหร่
ครับ ก็เต็มร้อยครับแต่มันของแบบนี้มันโดนกันได้ครับ
เต็มร้อย โดนกันได้เนาะ
ครับ
แล้วมันที่สำคัญก็นวมมันอย่างว่าแหละใช่ไหม
ใช่ครับมันหุ้มแต่ฟันเฉยๆครับ
เออ
มันมีแต่สันล้วนๆครับ
นะครับ เออตอนตอนที่ต่อยแบบห้ายก ไม่เคยต่อยกันมาก่อนเลยใช่ไหมคู่นี้
ไม่เคยครับ
ใครเพราะซ่อนล็อกซ่อนรักนี่มาก่อน แก่กว่าว่างั้น เออไอเด็ดดวงเล็กก็มาทีหลังเด็ดดวงเล็กอายุเท่าไหร่เนาะ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าปี
ครับ
นะครับสามล้านหกตอนนี้ถ้าเกิดดอลลาร์มันก็เป็นสามล้านเจ็ดแล้วนะ
ครับ
นะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเอาฝากอะไรถึง FC หน่อยเนาะ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไฟต์หน้าผมเต็มที่แน่นอนครับ
เพราะมันเป็นไฟต์แห่งชีวิตนะนะ
ครับ
นะฮะจะบอกอะไรกับซ่อนรักหน่อยไหมข้างๆไม่ไม่ไม่ให้ให้เด็ดดวงเล็กบอกอะไรซ่อนรักหน่อย
ก็ ก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ผมก็มาสู้ของผมเต็มที่อยู่แล้วครับ
อืมนักมวยชอบพูดหวานๆแบบเนี้ยเวลามันเวลาบนเวทีไม่หวานเลย
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะดราม่า
เออเอาเอาซ่อนรักบอกอะไรเด็ดดวงเล็กก่อนแบบพี่อยากแบบ hardcore หน่อยอะ
ก็
ต่อยตรงไหนต่อยตรงไหนคำหน่อยต่อยตรงไหนตรงนี้
นี่
เออ
เลยเออ
เอออ่ะสอบสอบตรงไหนสอบตรงไหนสอบตรงไหน
บอกนี่เลย
เอออ่ะเอาพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ก็แล้ว
พูดอะไรกับเด็ดดวงเล็กหน่อย
ซ้อมไม่ดีครับเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ
อ่า อ่าเอาฝากอะไรถึง FC นะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ ผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นไฟต์.